สวัสดีสมาชิก ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน วันนี้ผม จะมา แชร์ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่อยู่ใน CoinMarketCap และเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ในโลกของ ความปลอดภัยในเรื่องของไซเบอร์ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีตัวนี้ ก็อยู่ในตลาด CoinMarketCap ซึ่งติดหนึ่ง ในร้อยของสกุลเงินดิจิตอลครับคริปโตเคอเรนซีตัวนี้ นะครับผมเป็นคริปโตเคอเรนซี ที่ สร้างขึ้นด้วยสอง chain ซึ่งเขาเรียกว่า Dual Chain Blockchain แล้วก็ใช้ระบบในรูปแบบของ พี โอ เอส พี โอ ดับเบิลยู Consensus ด้วยครับผม เรามาดูกันครับว่าเจ้าตัวของคริปโตเคอเรนซีตัวนี้จุดเด่นคืออะไรนะครับ แล้วก็ทำไมถึง เข้ามาศึกษาคริปโตเคอเรนซีตัวนี้ ครับผม ไปดูในตลาด CoinMarketCap ก่อนครับ ตลาด CoinMarketCap ซึ่งแปลตามตรงว่าก็คือเป็นตลาด ที่รวมสกุลเงินดิจิตอล ที่ได้รับคัดกรองแล้ว เพื่อที่บริษัทหรือ coin นั้นๆ จะชี้แจงรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็น Open Source ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบต่างๆ หรือพูดง่ายๆคือ GitHub นั่นเอง นะครับผม ซึ่งณตอนนี้ตลาดในสกุลเงินดิจิตอลมีทั้งหมด ห้าพันสองร้อยสามสิบห้า สกุลเงินทั่วโลก แล้วนะครับ ณวันนี้นะครับ ทีนี้ตัวที่ผมจะเข้ามาแชร์ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีตัวหนึ่ง ซึ่งคริปโตเคอเรนซีตัวนี้ครับ ชื่อว่า HCash หรือ HyperCash นั่นเองนะครับ ซึ่ง HCash <coughs> หรือ HyperCash นั้นนะนะครับ อยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบสาม ของโลก ซึ่งตอนนี้ HCash นั้น ราคาอยู่ที่ สามสิบสองบาทจุดแปดสิบห้า สตางค์นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ราคาต่ำลงมาประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เอช ซี หรือ HyperCash เหรียญมีทั้งหมด Max Supply ประมาณมีทั้งหมดทั้งมวล แปดสิบสี่ ล้าน เอช ซี ตอนนี้ถูกขุดออกมาแล้วหรือ Circulating Supply สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน เอช ซี ครับ แล้วก็ Volume ในการเทรดซื้อขาย Volume ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการเทรดซื้อขายครับ วันนี้วันละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาทต่อวัน แล้วก็ Market Cap ทั้งหมดนะครับ วิธีการคูณ Market Cap เราก็เอา Circulating Supply นะครับ สี่สิบสี่ ล้าน คูณด้วยจำนวนต่อเหรียญครับ เอา สี่สิบสี่จุดสี่สิบสี่ ล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้า คูณด้วย สามสิบสองจุดแปดห้า ก็จะเป็นยอด Market Cap ทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ก็ list อยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบสาม ของโลกนะครับผม คือในส่วนของ HCash เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญอยู่ในตลาด CoinMarketCap แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย เมื่อตอนที่เข้าในตลาด CoinMarketCap ตอนนั้น เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นสกุลเงินดิจิตอลมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อย สกุลเงินดิจิตอล ตอนนั้นนะครับ ช่วง peak สุดคือ เอช ซี หรือ HyperCash เคย list อยู่ในติด หนึ่งใน ยี่สิบ ก็คือประมาณอันดับ สิบสาม ของโลกนะครับแต่ตอนนี้สกุลเงินดิจิตอลก็มีการแข่งขันพัฒนามากขึ้นยิ่งขึ้น แล้วก็สกุลเงินดิจิตอลเข้ามาในตลาด CoinMarketCap เยอะมากขึ้น เอช ซี ณ ตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีน้อยนิดก็คือเพียงแค่ สี่สิบสี่ ล้านเหรียญนั่นเอง ก็อยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบสาม ของโลกนะครับผม ทีนี้เราไปดูในส่วนต่างๆของ เอช ซี ครับ จะพาไปดูในส่วนของ Marketing Pair นะครับผม ซึ่ง Market Pair นั้นก็คือ Pair ก็คือว่าเป็นเป็นการจับคู่ตลาดของการจับคู่กับเหรียญ เอช ซี นะครับซึ่งกระดานที่หนึ่งเลยก็คือ แซด บี ดอท คอม แซด บี ดอท คอม นั้นทางกลุ่มของ HyperTech Group หรือกลุ่มของ Coristar Capital นะครับที่อยู่ในส่วนภาคเกี่ยวกันกับ HyperCash ก็ได้เป็นพันธมิตรกับ แซด บี ดอท คอม อี เอ็กซ์ เอ็น Huobi Global โอ เค อี เอ็กซ์ บี ดับเบิลยู ดอท คอม เอ็ม เอ็กซ์ ซี เหล่านี้นะครับ Bithumb Global Binance เหล่านี้แล้วก็เป็นพันธมิตรกันนะครับ ซึ่งเหรียญ เอช ซี นั้นก็ list อยู่ในกระดาน Exchange ที่เราเป็นพันธมิตรกันเกือบทั้งหมด อย่างกระดานที่หนึ่งคือ แซด บี ดอท คอม นะครับ ก็คือ เอช ซี จับคู่กับ Q คิว ซี เราสามารถเข้าไปดูในตลาด Coin Market Cap แล้วก็ในการที่เขาทำการเทรดซื้อขายกันได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการเข้าไปเทรดซื้อเหรียญ เราก็สามารถเข้าไปซื้อเหรียญต่างๆได้บนกระดานต่างๆนะครับ ซึ่งมีกระดานทั้งหมดประมาณ สามสิบสี่ กว่ากระดานทั่วโลกนะครับ มีการเทรดขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีการเทรด volume การเทรดซื้อขายวันละประมาณพันกว่าล้านบาทต่อวัน ถือว่าเป็นตลาดถือว่าเป็นตลาดที่เป็นสภาพคล่องสูงมาก ในส่วนของเจ้าตัวของ เอช ซี นะครับ นี่คือตลาด แซด บี ดอท คอม นะครับ โอเค นี่คือในส่วนของเรื่องของตลาด ต่อมาครับ เราไปดูในเว็บไซต์ครับ ว่าเหรียญเจ้าตัว เอช ซี นั้นนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับ The New Standard of Value คำศัพท์ของของ เอช ซี หรือเขาเรียกว่าคำเฉพาะนะครับ The New Standard of Value นะครับผม ซึ่งซึ่งเป็น เป็นเหรียญนะครับที่มีมูลค่า ใหม่ แล้วก็ด้วยนวัตกรรมใหม่ของการป้องกัน ซึ่ง HC นั้นยัง featuring กับ Post Quantum Signature Technology ซึ่งเป็นระบบป้องกันความปลอดภัย หรือระบบควอนตัม ซึ่งระบบควอนตัมนี้เราได้รับรองจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชียงไฮ้เจียงทงประเทศจีนนะครับฮ่องกง Polytechnic แล้วก็ Monash University ซึ่งอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับด้าน ไอ ที เกี่ยวกับด้าน ในเรื่องของ Cyber Security ก็ได้สร้างห้องแลบนะครับเพื่อวิจัยผลในเรื่องของ Post Quantum ซึ่งเอา Signature Post Quantum Technology เหล่านี้มาใช้ในเหรียญกับ HC หรือ HyperCash นะครับผม ซึ่งเหรียญ HC นั้นนะครับ ก็ติดอยู่ในตลาดทั้งหมด ประมาณซึ่งตลาดใหญ่ๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Binance OKEx Huobi Bithumb อี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แซด บี ดอท คอม HitBTC HyperExchange บี ดับเบิลยู ดอท คอม KuCoin Hoo ดอท คอม เหล่านี้ ซึ่งก็เป็นการ Exchange ที่ติดหนึ่งในร้อย ของตลาด CoinMarketCap ซึ่งเจ้าตัว HC นั้นก็ได้เข้าไป list อยู่ในตลาดใหญ่ๆทั้งหมดเลย อันนี้ในส่วนของ Exchange ทีนี้เรามาดูว่า what is HCash อะไรคือ HyperCash HyperCash นั้นเป็น Decentralized and Open Source Cross Platform Cryptocurrency ก็คือเป็นรูปแบบของการกระจายศูนย์อำนาจที่เปิด Open Source หาสำหรับการ แลกเปลี่ยนถ่ายมูลค่าที่สามารถ cross chain cross ก็คือสามารถตรงข้ามกับแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับผม ในส่วนต่อมาก็คือ Design to facilitate the exchange of information between blockchain and non-blockchain network ออกแบบมาเพื่อให้ง่ายขึ้น โดยการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกลุ่มที่ไม่มีบล็อกเชน กับกลุ่มที่มีบล็อกเชน โดยเอาระบบ network หรือการเชื่อมโยงเครือข่ายนะครับ สามารถเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนถ่ายข้อมูลหากันได้ ซึ่ง HCash หรือบล็อกเชนของตัวนี้ออกแบบมาให้เราสามารถแลกเปลี่ยนหากันได้นั่นเอง ต่อมาครับ เรามีความป้องกันความปลอดภัยเขาเรียกว่า the highly secure network featuring quantum resistant signature technology ก็คือว่าทาง HC นั้นหรือ HCash นั้นยังมีระบบป้องกันความปลอดภัย ซึ่งเป็นระบบควอนตัม ในอนาคต นักวิจัยหลายคนมองว่าระบบควอนตัมนั้นจะเข้ามามีบทบาทในการแทรกแซงของการทำธุรกรรมของคริปโตเคอเรนซีและของการทำธุรกรรมของบล็อกเชน ซึ่ง HCash นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแรกของโลกที่เราได้ทำการสร้าง Post หรือการป้องกันระบบควอนตัมที่ทำสำเร็จแล้วด้วยแล้วด้วย ครับผมในส่วนตรงของ HCash นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่น ในหลายสกุลเงินดิจิตอลที่ไม่มี มาดูต่อครับ และสิ่งที่สำคัญคือเราเป็น the next generation of HCash ซึ่งเราเป็น the uh, parallel นะครับ dual chain ecosystem เรามี chain ในเขาเรียกว่าเป็น blockchain คู่ขนาน หรือ a dual chain ecosystem นะครับ HCash มีการเชื่อมโยงหรือ network สอง chain ด้วยกันนะครับ ซึ่งแยกออกจาก chain หลักก็คือ HyperCash Chain โดยแยกออกเป็น Hyper Exchange นะครับ ซึ่ง Hyper Exchange นั้นเป็นการที่ที่เราแยกออกเพื่อที่ให้เราได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกับกลุ่มที่มีบล็อกเชนและกลุ่มที่มีบล็อกเชนให้สามารถโอนถ่ายหาข้อมูลกันได้อย่างสบายครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ มี เอช เค มี Hyper Hyper HyperCash Chain ซึ่งเป็น Main Chain กับ Hyper Exchange ที่แยกออกมาจากของ Main Chain นั่นเองนะครับ ให้เราแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้สบายประเด็นที่ หนึ่ง สอง รวมทั้งสามารถ Smart Contract ได้ด้วย คือเราสามารถเข้าไปสร้างเหรียญบนโปรโตคอลของเจ้าตัวของ Hyper Exchange ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Smart Contract สัญญาอัจฉริยะที่เราสามารถต้องการที่จะเข้าไปสร้างเหรียญผ่าน chain ของ Hyper Exchange ได้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่ดีนะครับผม เป็น Dual Chain Blockchain ไปดูครับ ทีนี้เจ้าตัวของ เอช ซี นั้นเป็นระบบในรูปแบบของ Decentralized Auto Autonomous Governance แล้วก็เป็นในรูปแบบของ พี โอ ดับเบิลยู พี โอ เอส Hybrid นะครับ สามารถเข้าไป mining เหรียญได้นะครับ แล้วรวมทั้งสามารถเข้าไป staking ได้ แล้วก็มีระบบป้องกันความปลอดภัย ซึ่งความเป็นส่วนตัว รวมทั้งระบบ Post Quantum Signature Technology ด้วยนะครับ ในส่วนของ เอช ซี แล้วเราก็มาดูครับ HCash นั้นสร้างขึ้นมา สร้างแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาที่ให้เราสามารถเชื่อมโยงบล็อกเชนต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งแลกเปลี่ยนถ่ายมูลค่าข้อมูลหากันได้ กลุ่มที่ไม่มีบล็อกเชนกับกลุ่มที่มีบล็อกเชนสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ผ่าน HCash ผ่าน chain ของ HCash นะครับ แล้วก็ทางด้านของ HCash นั้นยังมี Wallet ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น HCash Wallet ซึ่ง Wallet นี้นะครับสามารถเวลาเราเข้าไปสามารถ staking ได้ หรือสามารถเข้าไปรวมขุดเหรียญได้ด้วยนะครับ ซึ่งซึ่ง HCash ก็มี HCash Wallet ได้ด้วย แต่แต่ Wallet ในเขาเรียกว่า Wallet ที่ดีที่สุดก็คือ HyperExchange ครับ ซึ่ง HyperExchange นั้นก็อยู่ภายใต้ของกลุ่ม HyperTech Group เหมือนกัน ผมว่าผมแนะนำให้ไปใช้ในใน Wallet ที่ดีที่สุดของ HyperExchange ดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาครับ Roadmap ที่ทางของ เอช ซี นั้นได้ทำตาม Roadmap ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบ ก็คือ Roadmap ของเขานั้น เขาทำสำเร็จทั้งหมดแล้วนะครับผมในส่วนของ Roadmap ต่อมาครับมาดู Meet the Team ก็คือบอร์ดผู้บริหารของ เหรียญ HCash บุคคลที่ หนึ่ง คือ Chief Executive Officer คือมิสเตอร์อดัมชิลีครับ อดัมชิลีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปีทางด้านการ management ด้านการลงทุนนะครับ กลยุทธ์ทางด้านการตลาดต่างๆ ทั้งหมด เขาจะเชี่ยวชาญมากนะครับของอดัมชิลี คนต่อมาคือแอนดริว แอนดริวก็คือเป็น ซี โอ โอ ก็คือ Chief Operation Officer นะครับ ซึ่ง Operation ก็คือแอนดริวนั้นจะเข้าไปมีบทบาทในเรื่องของการเป็นพันธมิตรกับมหาวิทยาลัยต่างๆ เพื่อที่จะเอาเทคโนโลยีของ HCash นั้นไปปลักกับในมหาวิทยาลัย ต่างๆนะครับ คนต่อมาคือ มิสเตอร์ Chris K Chief Strategy Officer Chris K หรือ เค เค นั้นนะครับ เป็นผู้บริหารกลยุทธ์ทางด้านการตลาดของ HCash แล้วก็ของ HyperTech Group ด้วยนะครับ คนนี้เขาจะเก่งในเรื่องของ การ เป็น Partnership ต่างๆนะครับ การขับเคลื่อนองค์กรต่างๆของ เอช ซี ก็ล่าสุดก็ เค เค ก็ได้ไปบรรยายกับ Binance ในประเทศสเปนที่บาร์เซโลนาด้วย เพื่อที่บอกในเรื่องของ HCash ว่าผลว่าหน้าที่ของ HCash นั้นมีหน้าที่อะไรโดดเด่นตรงไหน นะครับ คนต่อมาคือดรโจเซฟลุยก็คือเป็น Chief Science Scientist ก็คือว่าเป็นผู้บริหาร ในด้านของเรื่องของการวิจัยเกี่ยวกับระบบควอนตัมเกี่ยวกับนวัตกรรมทางบล็อกเชน ซึ่งดรดรโจเซฟลุยนั้น เป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากนะครับ และเขาได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ นวัตกรรมของ Link Signature ซึ่ง Link Signature นั้น เหรียญ Monero Coin ก็เอานวัตกรรมของดรโจเซฟลุยนั้นเข้าไปใช้ แต่ตอนนี้ดรโจเซฟลุย ก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการทำระบบควอนตัมให้กับเหรียญ HCash ซึ่งศาสตราจารย์ดรโจเซฟลุยนั้น อยู่ที่มหาวิทยาลัย Monash University นะครับ ซึ่งเป็นคณบดีทางด้าน ไอ ที สอนเกี่ยวกับเรื่องบล็อกเชน สอนเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซี แล้วก็ Advice Advisor Board นะครับ ก็คือประธานกิตติมศักดิ์ ก็บุคคลที่หนึ่งก็คืออาวูกูก็คือ Computer Science Professor from Shanghai Jiao Tong University ดรโจเซฟลุย ก็เอา คนดาดาวูกูคนนี้ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของเชียงไฮ้เจียงทงเข้ามาสร้างระบบ Ecosystem หรือมาเข้ามาสร้างในเรื่องของ คอมพิวเตอร์นะครับในมหาวิทยาลัยเชียงไฮ้เจียงทง คนต่อมาก็คือมิสเตอร์ไรอันชูไรอันชูก็เป็น เป็นประธานบอร์ดกิตติมศักดิ์ของ c o r i s t a Capital รวมทั้งเขาเป็นผู้สร้างเหรียญของ HCash ด้วย แล้วก็ฮูบูมาหรือ Founder of Orpheus นะครับก็เป็นประธานบอร์ดกิตติมศักดิ์รวมทั้งดรแมนฮูอลันอูก็เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยฮ่องกง Polytechnic University ซึ่งเป็นกลุ่มที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ Security ของเรื่องของ Cyber Security รวมทั้งระบบ Post Quantum Signature Technology ที่ทำงานกับดรโจเซฟลุย ก็ทาง HCASH ก็เอามาเป็นประธานบอร์ดกิตติมศักดิ์นะครับ ก็มี Research Committee ก็คือมีคณะกรรมการทางด้าน Research นะครับในมหาวิทยาลัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ดรผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ก็เข้ามาเป็น อาจารย์เข้ามา เป็นคณะกรรมการทางด้านงานวิจัยของ Signature Technology แล้วก็เรายังเป็น Partnership กับมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เกี่ยวกับด้าน Research วิจัย อย่างมหาวิทยาลัยที่หนึ่งครับ ชื่อว่ามหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียงทง University ในในเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัย ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยติด สิบ ติด หนึ่ง ใน สิบ ในปี สองพันสิบเก้า ที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศจีน อันดับที่ หก ครับ ซึ่งเป็น Public Research University ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับด้านการวิจัย Research ล้วนๆ แล้วก็ rank ของเขาก็อยู่ สี่สิบเก้า นะครับ ก็ มหาวิทยาลัยนี้ด้วยนะครับ เข้ามาเป็นพันธมิตรกับเราก็ฮ่องกง Polytechnic University ในฮ่องกง ซึ่งเป็นอันดับ เจ็ด ของประเทศฮ่องกง แล้วก็ top ห้าสิบ ในมหาวิทยาลัยทั่วโลก แล้วก็มหาวิทยาลัยต่อมาคือ Monash University ก็ที่สร้างห้องแลบนะครับ สร้างห้องแลบกับ Coristar Capital หรือสร้างห้องแลบเพื่อพัฒนานวัตกรรมของ HCASH ครับผม แล้วก็ยังมี Investor นักลงทุนที่กลุ่มเข้ามาร่วมลงทุนกับ HCASH ของเรา กลุ่มที่ หนึ่ง คือ FinTech Blockchain Group Coristar Bitsmain Bitsys Blockchain Venture รวมทั้ง Hyper Community ก็คือชุมชนของพวกเรานั่นเอง และเรายังมี Corporate Pool ซึ่งเรายังเป็น Partnership กับ Pool ต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น บี ที ซี ซี Pool นะครับ บี ดับเบิลยู ดอท คอม บี ที ซี Top Ant Pool Nova Pool Bart Pool ซึ่ง Pool เหล่านี้ประมาณ แปด กว่า Pool เป็น Pool ระดับโลกที่ขุดสกุลเงิน Bitcoin มากกว่า สามสิบเจ็ด กว่าสกุล สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วทั่วโลก ซึ่ง เราของ HCASH นั้นยังได้เข้ามาเป็น Partnership กับ pool ต่างๆเหล่านี้ด้วย อันนี้ก็คือ ในส่วนของที่เราสามารถเข้าไปติดตามหาข้อมูลต่างๆได้ ได้ด้วยนะครับ จากชุมชนของเรา นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ HCASH ทีนี้ผมจะพาไปดูต่างๆครับ อย่างนี้ครับที่มหาวิทยาลัยโมนาดนะครับในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย โมนาด ดอท อี ดี ยู ก็คือ Education นะครับ Monash University นี่นะครับผมที่ประกาศข่าว นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือ Monad และก็ Coristar Capital นะครับเซ็นสัญญากันหลายกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อตกลง เป็นพันธมิตรในการสร้างบล็อกเชนคริปโตเคอเรนซีห้องสร้างห้องแลบ ก็คือนี่ครับศาสตราจารย์ดรโจเซฟหลุยส์ from มหาวิทยาลัยโมนาด คณะ ไอ ที นะครับก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศในมหาวิทยาลัยโมนาด ซึ่งคอริสตาสร้างสร้างเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ทาง ดรโจเซฟหลุยส์ก็บอกว่าสร้างเกี่ยวกับเรื่องของ HCash ซึ่งมีมหาวิทยาลัยโมนาดนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียงทงแล้วก็โพลีเทคนิคฮ่องกง University ที่เข้ามา ทำในเรื่องของ research งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของระบบ Post Quantum Signature Technology ก็อยู่ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยชัดเจน นะครับ แล้วก็รวมทั้งครับ นะครับใน The Hong Kong Polytechnic University นะครับ Polytechnic University Monash University Cordistar Capital เห็นไหมครับ Join Lab on Blockchain and Cryptocurrency Technology นะครับ อันนี้ก็คือดรโจเซฟหลุยมหาวิทยาลัย Monash University คนนี้ก็เป็น ศาสตราจารย์ดรอารัมนะครับก็คืออยู่ในมหาวิทยาลัยฮ่องกง Polytechnic ก็มีป้าย Coristar Capital นะครับทั้งมหาวิทยาลัยโมนาดฮ่องกง Polytechnic อย่างชัดเจน เพื่อสร้าง สร้างห้องแลบโดยการพัฒนา ไซเบอร์นะครับแล้วก็สร้าง ระบบ Post Quantum Technology ที่เอามาใช้ในสกุลเงินดิจิตอล HCash ก็ ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยครับชัดเจนเลยนะครับผม ชัดเจนนะครับให้เราได้รู้ว่ามหาวิทยาลัยต่างๆนั้นก็เข้ามาเป็นร่วม ในโครงการของ HCash ด้วยนะครับ อันนี้คือในส่วนของ HCash ทั้งหมดนะครับรวมทั้งเราสามารถเข้าไปดู
Algorithm that we have published in.
ที่ทาง ในห้องในห้องแลบในมหาวิทยาลัย Monash University นะครับรวมทั้งเห็นอดัมจิลีแล้วก็แอนดริวก็ได้พูดกับ ศาสตราจารย์ดรโจเซฟลุยกับทีมคณะผู้ทีมคณะผู้บริหารทางด้าน research ด้วย ก็ถือว่าเหรียญ เอช ซี นั้น เป็นสกุลเงินดิจิตอลหนึ่ง ที่น่าจับตามอง ครับแล้วก็ เอช ซี ก็อยู่ในโครงการของกลุ่ม HyperTech Group พวกเราด้วย นะครับอันอันดับ เจ็ดสิบสาม ของโลกเทรดวันละพันกว่าล้านบาทก็อยู่ในตลาดที่เป็นสภาพคล่องสูง แนวโน้มในสิ้นปีนี้ผมมองว่า HC หรือ HyperCash อย่างต่ำๆนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง เหรียญ HC ให้สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่สนใจกับกลุ่ม HyperTech Group ก็เข้ามาศึกษาในโปรเจกต์ซึ่งเป็น global project ต่างๆของกลุ่ม HyperTech Group ทั้งหมดได้นะครับ ซึ่งกลุ่ม HyperTech Group ได้ลงทุนผ่านโครงการบล็อกเชนมากกว่าร้อยกว่าโครงการทั่วโลก รวมทั้งลงทุนต่างๆทางด้านบล็อกเชนทางด้าน Exchange ต่างๆทั่วโลกด้วย สำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของ HyperCash ซึ่งเป็นหนึ่งเหรียญที่ทางกลุ่ม HyperTech Group เอามาสร้างกลยุทธ์ทางด้านการตลาดนะเพื่อขับเคลื่อนองค์กรก็มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ในเรื่องของ HyperCash ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ